สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่จากแบรนด์ Nothing นะครับ Nothing Ear Open นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังดีไซน์ที่แบบ1ดีไซน์โดดเด่นแน่นอนนะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างจากหูฟังปกติทั่วไปนะครับ ว่าแต่ในเรื่องของการใช้งานเป็นอย่างไร เสียงดีหรือเปล่า สวมใส่สบายหรือเปล่า ไปชมได้จากในรีวิวนี้เลยครับ สำหรับ Nothing Ear Open นะครับ ก็สมตามชื่อเลยตามชื่อจริงๆนะครับ คือ Nothing คือแบบเหมือนไม่ได้ใส่อะไรอะ Feel like nothing ก็คือเหมือนไม่ได้ใส่อะไร 1 คือมันใส่สบาย 2 คือคำว่า Open คือมันเปิดรับทุกเสียง เอาเป็นว่ามันเหมือนหูฟังที่ไม่มีตัวตนละกันเวลาอยู่บนหูของเรานะครับ เอาเริ่มที่ลักษณะการใส่ก่อน อาจจะดูแปลกๆนิดนึง ก็คืออันดับแรกถ้ามาดู ตรงบริเวณที่เป็นตัวลำโพงของเขาเนี่ย มันจะอยู่บริเวณด้านล่าง เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็คือเราจะเอาตรงเนี้ยคล้องไปที่หลังหู แล้วก็ตัวหูฟังเองมันก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับเขาใช้ว่ารูหูของเรามากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ใส่เข้าไปในรูหูเรานะ มันเป็นลักษณะของการที่มันไม่ได้ทัชกันระหว่างตัวหูฟังกับตัวรูหูของเรานะครับ ก็อาจจะเหมาะกับหลายๆคนที่มีปัญหาบางทีใส่ in-ear ก็ไม่ชอบเพราะมันอุดอู้ บางคนใบหูค่อนข้างแข็งใส่ earbud ที่ขนาดมันใหญ่เกินไปแล้วบางทีเจ็บหู ตัวนี้ไม่สัมผัสเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีเรื่องของวิศวกรรมในการออกแบบตัว driver ของเขาเนี่ย เพื่อให้เสียงของมันเนี่ยเข้าไปยังหูของเราได้ โดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับรูหูน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนจะไปพูดถึงเรื่องเสียงเรื่องการใช้งานมาดูเคสก่อนดีกว่า ผมว่าเคสนี่ก็เป็นจุดเด่นแหละ คือดีไซน์ของหูฟังรุ่นนี้มันก็จะมีความเป็น iconic ของทาง Nothing ก็คือเรื่องของความโปร่งใส เคสฝาโปร่งใส ตัวหูฟังเองก็มีความโปร่งใสนะครับ เป็นแบบ see through เช่นเดียวกับมือถือป่ะ มือถือเขาจะมีความแบบว่า โชว์ว่าข้างในมันมีรายละเอียดอะไรมีความโปร่งใสนี่ก็คือเป็น iconic design ของเขา ซึ่งรุ่นนี้มันก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับ ในเรื่องของการสวมใส่ไปแล้ว ในเรื่องของดีไซน์หูฟังไปแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของ Sound Quality หรือว่าเรื่องของตัว driver ต่างๆบ้างนะเขาบอกว่า Nothing เองเนี่ยมีการพัฒนาตัว driver มาใหม่ เพราะว่ารูปแบบของการส่งเสียงออกมา มันไม่เหมือนหูฟังปกติแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ทัชเข้าไปที่ใบหูโดยตรง เขาต้องทำไงก็ได้ให้เสียงอ่ะ มันจะมีช่องว่างประมาณนี้ สมมุติว่ารูหูเราอยู่ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย หูฟังมันจะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ได้แบบยัดเข้าไปในรูหูเลย เพราะฉะนั้นมันต้องทำไงก็ได้ให้เสียงส่งออกไป ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องซีลในเรื่องของตัวเสียงไม่ให้มันเล็ดลอดออกไปด้วย ถามว่าตัวนี้เวลาที่เราใส่แล้วเปิดเพลงเต็มดังสุดเลยเนี่ยนะครับ เรื่องของเสียงที่เล็ดลอดออกมามากน้อยแค่ไหน ผมบอกเลยว่ามันเหมือนกับหูฟัง earbud ปกติ สมมติว่าเราใส่ผมเทียบกับ AirPods ละกัน AirPods ตัวธรรมดาเนี่ย เวลาที่เรายื่นหน้าไปใกล้เพื่อนที่มันใส่ AirPods เราจะได้ยินเสียงเพลงยิบๆเล็กๆ ตัวนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหเปิดปุ๊บแล้วทุกคนรู้หมดว่าเราดูอะไรเราฟังเพลงอะไร อันนี้ใช้งานในเรื่องของการเดินทางหรือรถสาธารณะใช้งานได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาปรับปรุงมานอกจากตัว driver แล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของตัว diaphragm นะครับเขา custom มันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มันตอบโจทย์การใช้งานกับการเป็นหูฟังแบบ Open Type แบบนี้ แล้วก็มีการเอา Titanium Coating เข้าไปนะครับ เพื่อช่วยเพิ่มในเรื่องของตัวเสียง เพราะว่า Nothing เองมองว่า มันจะไม่ใช่หูฟังที่ มีแต่เรื่องของการเปิดรับเสียงเดียว แต่ว่าเสียงมันก็ต้องดีด้วยนะครับ เรื่องของตัวเสียงเอง เรื่องของตัว Equalizer เอง อันนี้จะเป็นส่วนในเรื่องของเนื้อเสียงและ ถามว่าแนวเสียงของหูฟังรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ ความเป็น Open จุดเด่นของมันเลยคือ Sound Stage หรือว่าเวทีเสียงกว้างมาก เป็นหูฟังที่ฟังแล้วไม่อึดอัดนะครับ การแยกชิ้นดนตรีมันเลยดีตามไปด้วย ด้วยความที่เวทีเสียงมันกว้างนะครับ อันนี้เป็นจุดแข็งของเขาอย่างหนึ่ง ส่วนเรื่องของเสียงที่มันทำให้มันฟังเพลงสนุก เช่น เสียงเบส เสียงย่านต่ำ หรือว่าเสียงแหลม เสียงย่านสูงเนี่ย ผมว่ามันก็ลดหลั่นลงมา เสียงเบสเนี่ยมีไหม มี แต่ไม่ใช่เบสที่กระแทกกระทัน เอาเป็นว่าฟังฮิปฮอปอาจจะไม่ได้โยกหัวมันเท่า หรือว่าฟังหมอลำ ฟังสามช่าอาจจะไม่ได้มันเท่า แต่ก็ยังคงสัมผัสได้อยู่นะว่ามันแบบ มันก็มีเบส แต่ว่ามันมาแบบลูกเล็กๆ แล้วมาเร็วไปเร็วนะครับ จุดเด่นจริงๆของมันคือเสียงย่านกลาง ผมว่าเสียงย่านกลางเสียงร้องอ่ะ ถ้าฟังเพลงแบบ ฟังเพลงเรื่อยๆ เพลงป๊อปได้ เพลงแบบแนว R&B ที่มันแบบเน้นเสียงร้องหน่อยๆเนี่ย ว่าตัวนี้ตอบโจทย์ หรือยุคนี้ใช่ไหมเราชอบฟังพวกพอดแคสต์กัน ไอ้ตัวนี้สบายเลยนะครับ ผมใส่นอนแล้วก็ฟังพอดแคสต์เพลินหลับ หรือว่าจะฟังแบบพวกเสียง ambient ใช่ไหมบางคนแบบว่าตอนเป็นคนนอนหลับยากจะเปิดพวกเสียงฝนตกเพื่อทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ผมลองแล้วใส่นอนเนี่ย ไม่หลุดนะครับ เพราะว่า มันคล้องกับใบหู แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ grip ดีมากๆ คือตอนใส่อะเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้ใส่ เหมือนมันจะหลุดตลอดเวลา แต่ผมมาทดสอบให้แล้ว ผมไปลองนั่งมอเตอร์ไซค์มา ผมเรียก Bolt มานะครับ นั่งจากในซอยไป BTS นะครับ ก็ใส่คล้องสองข้างเลย แล้ว Bolt เนี่ยทุกคนที่ขึ้นจะรู้ดีว่าขับเร็วมากนะครับ ความเร็วประมาณสัก 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สองข้างนี้ไม่มีหลุดนะครับ แต่ ข้อเสียของมันคือตอนที่นั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะหูฟังไม่หลุด แต่ผมไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย ได้ยินเสียงลมอย่างเดียว เพราะว่าเขาไม่สามารถสู้เสียงได้ เขารับเสียงได้ทั้งหมดนะครับ ด้วยความที่ ตัวหูฟังเองมันไม่ได้สัมผัสกับรูหูของเรา เพราะฉะนั้นหูเรายังทำงานได้ตามปกติ รวมถึงแบบว่าการคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคอนเซปต์ของเขานะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปดูวิดีโอที่เปิดตัวของเขา เขาจะบอกเลยว่ามันเป็นหูฟังที่เราไม่ต้อง pause อะเวลาแบบมันเคยไหมเวลาแบบใส่หูฟังอยู่แล้วเพื่อนทักมาต้องแบบดึงหูฟังออกแล้วฮะอะไรนะ อันนี้จะไม่ใช่ เพราะเราจะได้ยินเสียงทั้งหมดนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการควบคุม ตัวนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นมือถือ Nothing ก็ได้นะครับ แบรนด์อื่นก็ใช้ได้ แต่ว่าในการตั้งค่าต่างๆ มันจะตั้งค่าผ่านแอปที่ชื่อว่า Nothing X นะครับ ซึ่งใครที่ใช้มือถือ Nothing อยู่แล้ว แล้วก็เคยใช้หูฟังของเขาอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะ อัปเดตแอปมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ พอเราเชื่อมต่อมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการตั้งค่า 2 ส่วนหลักๆ อย่างแรกคือ Equalizer นะครับ Equalizer เนี่ย ถ้าเราดูที่แบบ Sample ก่อน อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็จะเป็นแบบมาตรฐานที่เขาเซตมาแล้ว เป็นแบบเน้นเบส เน้นเสียงร้อง อันนี้อาจจะแบบเหมาะกับคนที่ฟังพวกพอดแคสต์ต่างๆ ว่าฟังเพลงที่เน้นเสียงร้อง หรือว่าเน้นเสียงย่านสูง เสียงแหลม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งต่างๆ โอเคอยู่ custom ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายแบบสายละเอียดอะ advance มาเลยนะครับ มันจะปรับ Equalizer ได้ค่อนข้างหลากหลายย่าน และมันล็อกพวกความถี่ในย่านนั้นๆ ได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเนี่ยย่านเสียงต่ำผมเลือก boost ขึ้นไป ผมเลือกความถี่ได้เลยนะครับ มันจะได้เนี่ยตั้งแต่ 20 เฮิร์ตซ์ไปจนถึง 99 เฮิร์ตซ์ประมาณนั้นนะครับ ก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เรื่องของการตั้งค่าเสียง สนุกแน่นอนในเรื่องของการเซต Equalizer ต่างๆ นะครับ มันสามารถเซต custom ได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะ อันนี้ก็อยู่ในแอปของเขากับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการ control การควบคุมนะครับ หูฟังตัวนี้วิธีการควบคุมก็คือ ใช้การบีบนะครับแบบนี้ การบีบเนี่ยบีบ 1 ครั้งเป็น 1คำสั่ง มันจะมีการบีบบีบค้าง บีบ 2 ครั้ง บีบ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็บีบ 2 ครั้งแล้วกดค้าง เพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้เนี่ย หนึ่งข้างมันได้ทั้งหมดกี่คำสั่งดูดิ1 2 3 4 5คำสั่งนะครับ2ข้าง 10คำสั่ง ถ้าเกิดว่าเซตไว้หมดแล้ว แล้วก็จำรูปแบบการใช้งานได้บางทีอาจจะแทบไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มาใช้งานเลยก็ได้นะในการควบคุมต่างๆ เพราะว่าตัวมันเองมีหัวข้อในการ integrate เข้าไปกับพวก Chat GPT นะครับ เช่น เรากดบีบค้าง เพื่อเรียกตัว GPT ขึ้นมาแล้วเราก็ถาม GPT ให้ GPT ให้คำตอบกลับมา โดยที่เราไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ รวมๆแล้วสำหรับตัว Nothing Ear นะ ผมว่าก็เป็นหูฟังแบบหนึ่งแล้วกันที่มีรูปแบบการใช้งานเฉพาะบุคคลนะครับ อาจจะเป็นหูฟังตัวที่2เพราะว่ามีตัวแรกที่มันเป็นแบบปกติแล้วอาจอยากได้หูฟังที่ใส่ตอนทำงานน่ะที่แบบจะต้องคุยกับคนอื่นด้วย เพลงก็อยากฟังคนอื่นก็อยากคุยบางทีมีเพื่อนติดต่อคุยเรื่องงานมา ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ หรือจะเป็นคนที่ออกกำลังกายเห็นไหมไปออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มันสวย ตัวมันเองกันพวกน้ำพวกของเหลวได้ระดับหนึ่งนะครับ หรือจะไปวิ่งตามสวนสาธารณะ หรือบางคนที่อาจจะแบบวิ่งแบบ city run นะครับ บางทีใส่หูฟังมันไม่ได้ยินเสียงรถ มันไม่ได้ยินเสียงแตรรถ ไอ้ตัวเนี้ยใส่ไปได้ยินทุกอย่าง ได้ยินยันเสียงนกร้อง ยันเสียงแบบยางรถที่บดถนน เสียงลมต่างๆ ได้ยินหมดเลยนะครับ ซึ่งผมว่าก็ มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะตัวประมาณหนึ่งสำหรับตัว Nothing Ear Open นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันได้นะจริงๆ Nothing Ear Open หูฟังลักษณะแบบนี้มันก็มีหลากหลายแบรนด์ทำออกมานะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นเรื่องของการดีไซน์ การสวมใส่สบายนะครับ เรื่องของราคาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาโอเคเลยสำหรับ Nothing Ear Open นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิว Nothing Ear Open นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับหูฟังตัวนี้ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ